พามาเบิ่งสวนลูกค้าทุเรียนระบือนะคะ อยู่ที่ ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ปลูกทุเรียนลงไปประมาณ200กว่าต้นเนาะจ้านี่กำลังงามเลยจ้า งามอีหลีเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ปลูกได้ประมาณ3 เดือนกว่าๆเนาะจ้าต้นงามคัก ต้นงามแน่ ไซส์นี้ลูกค้าซื้อมาต้นละ1,500 บาทค่ะ ยอดเดินต่อเนื่องเลยจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าซื้อมาในราคาต้นละ1,500 บาท ตอนนี้งาม สูงค่ะ ยอดเดินตลอดเลยค่ะ ใบเขียวใหญ่ดีอยู่จ้า นี่ละจ้า ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นการบังลมนะคะบ่แม่นบังแดดเนาะกันลมเพราะว่าสวนของลูกค้าลมแห้งคักจ้า นะ ผู้ใดสนใจที่จะสอบถามเรื่องการปลูก เรื่องการดูแลเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เด้อจ้า 0970797558 อ้อยเองค่ะ